สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับอยู่กับ POSTMEDIA CM อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Royal Enfield นะครับสหพาณิชย์เชียงใหม่ วันนี้เราอยู่กับรถรุ่น Meteor สามร้อยห้าสิบ นะครับ รถสไตล์ Easy Cruiser นะครับจาก Royal Enfield นะครับ เจ้า Meteor ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ก็สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซีนะครับสี่จังหวะนะครับ ยี่สิบจุดสอง แรงม้า หกพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม ระบบกันสะเทือนเนี่ยล้อหน้า telescopic สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับล้อหลังโช้คอัพคู่ปรับระดับได้หกระดับนะครับปรับ preload ได้ครับ ล้อหน้านี่เป็นดิสเบรกนะครับลูกสูบคู่พร้อมจานเบรกขนาดสามร้อยมิลลิเมตรนะครับพร้อม เอ บี เอส สองทิศทางนะครับ ล้อหลังก็เป็นดิสเบรกลูกสูบคู่นะครับพร้อมจานเบรกขนาดสองร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับพร้อม เอ บี เอส สองทิศทางเช่นกันนะครับ ความสูงเบาะของรถคันนี้ก็เจ็ดร้อยหกสิบห้านะครับผม ระยะฐานล้อก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ ระยะห่างจากพื้นนะครับเป็นมิลลิเมตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ น้ำหนักตัวพร้อมใช้งานนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับโอ้หนักเอาเรื่องนะความจุน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็เติมได้ สิบห้า ลิตรครับผม ล้อนี่ใช้ล้ออัลลอยนะครับแล้วก็ยางแบบไม่มียางในนะครับเป็น tubeless นะครับ ก็เป็นขนาด สิบเก้านะครับสำหรับล้อหน้านะครับแล้วก็ชุดล้อหลังก็เป็นสิบเจ็ดนะครับผม รุ่นนี้เนี่ยมันจะมี Navigator นำทางด้วยนะครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับทางด้านขวามือที่เป็นจอเล็กๆนี่แหละครับ สุดๆไปเลยนะครับรุ่นนี้ กุญแจก็เป็นระบบกุญแจธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ มามาคุณผู้ชมมาลองขับกันดีกว่า สวิตช์แก๊ก feel ดีครับ feel ดี ครับ น้ำหนักเอาเรื่องนะครับเนี่ย รถดูแข็งแรงนะครับ ดูแล้วก็ดูดูดีมีราคาครับ เวลาสตาร์ทก็ต้องผลักนะครับผลักสวิตช์ ไปทางซ้ายมือนะครับ เครื่องก็จะติดขึ้นมานะครับ ก็ดูมีพละกำลังมากเลยทีเดียว ถ้าคลิกไปทางขวานะครับก็จะเป็นสวิตช์ off run นะครับสำหรับสีแดง คลาสสิกคลาสสิกนะครับ สำหรับเจ้า Meteor คันนี้นะครับ สัมผัสแรกก็ แม่ ดีกว่าที่คิดเยอะครับ นุ่มนวลชวนฝันนะครับ ถึงแม้ว่า ความรู้สึกเหมือนกับ ยังไม่ชินนะครับกับ torque ค่อนข้างเยอะนะครับ torque ออกตัว บิดปืดปืดหน้าหงายนะครับ สบายครับสบาย เบาะนั่งแบบ cruiser นะครับก็เดินทางไกลน่าจะสบายมากนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ก็สำคัญ การวางขาก็จะเป็นลักษณะ forward ไปข้างหน้านะครับวางไปข้างหน้าเหมือนพวก chopper นะครับ วางไปข้างหน้า ท่านที่ยังไม่เคยคุ้นชินกับการวางขาสไตล์นี้นะครับก็ ต้องปรับตัวนิดนึงครับเพราะว่าจะต้องวางขาไปด้านหน้านะครับ ทัศนวิสัยในการมองก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ เข้าโค้งเข้าอะไรก็ไม่รู้สึกว่ามันจะ ต้องฝืนตัวอะไรมากมายนะครับถึงแม้ว่ารถจะมีน้ำหนักมากนะครับแต่พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยการควบคุมก็ถือว่า เบาๆครับเบาๆครับพอรถวิ่งลอยไปได้ก็เบานะครับและด้วยสรีระที่เป็นรถสไตล์ cruiser อย่างนี้ก็ เบาะค่อนข้างที่จะต่ำนะครับขาถึงสบายๆครับคนสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ อะไรเงี้ย ผมว่าขี่ได้ละนะครับสำหรับเจ้า Meteor คันนี้นะครับ ก็ถือเป็น ดีนะสำหรับ รถของ Royal Enfield นะครับ ตัวนี้ถือว่า ดีกว่ารุ่นพี่ๆเขานะครับ ถือว่างานประกอบอะไรเนี่ยแล้วก็งานวัสดุชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็ พูดถึง การใช้งานเนี่ยรู้สึก easy นะครับงานง่ายๆแล้วก็รู้สึก สบายครับ แล้วต้องต้องชมเลยนะครับ ถึงจุดจุดนี้แล้วต้องชมเลยนะครับว่า เกียร์ดีมากครับ เข้าเกียร์เกียร์นี่ถือว่า ตอบสนองได้ดีมากนะครับ นุ่มนวลชวนฝันเลยครับเป็นเกียร์ที่นุ่มนวลชวนฝันอย่าไปเทียบกับคลาสสิกห้าร้อยนะครับ <laughs> อันนั้นปัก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 ครับแต่อันนี้นี่นุ่มนวลครับแล้วก็เข้าง่ายนะครับเกียร์ว่างเกียร์อะไรนี่หาง่ายสบาย การต่อเกียร์ก็ smooth นะครับ อัตราเร่งนี่ก็โอ้โหเอาเรื่องนะ ผมยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับผมก็ไม่ค่อยกล้าเล่นเยอะนะครับแต่ว่าก็สามร้อยห้าสิบซีซีนี่ก็ถือว่า สูบเดียวนะครับ สูบกระทุ้ง ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับทั้งตีนต้นและตีนปลายนะครับ มีเหวอนะครับ ช่วงล่างนี่ถือว่าดีนะครับ ช่วงล่างก็ดีครับดวงช่วงล่างช่วงล่างก็ต้องชมนะครับในระดับรถราคา หนึ่งแสน ห้าหมื่น นะครับ ก็ไปเช็คราคาดูกับ dealer อีกทีนะครับก็ราคาประมาณแสนห้าเนี่ยได้สมรรถนะเครื่องยนต์แบบนี้ได้ช่วงล่างแบบนี้ได้เทคโนโลยี ที่มีอ่า Navigator นะครับทางไอจอเล็กๆทางขวามือนะครับเป็น Navigator นะครับต้องใช้ร่วมกับสมาร์ทโฟนนะครับแอปพลิเคชันของสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็น iPhone นะครับก็ไปโหลดแอปมาแล้วก็สามารถที่จะเป็น Navigator นำทางได้จาก Google Map นะครับ ผมก็ไม่ได้ลองนะเพราะว่าระยะมันสั้นนะครับเดี๋ยวความดันขึ้นครับศึกษาเยอะ <laughs> ถือว่าเป็นรถที่ ขับขี่ทางไกล ยาวๆนี่นะครับถูกใจเลยแหละไวโกนะทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะ รุ่นใหญ่ก็นั่นแหละ เน้นความสบายนะครับเน้นความที่สามารถที่จะไปได้ไกลๆโดยไม่ ทำให้ร่างกายสมรรถภาพ ลดลงนะครับ <laughs> ยืดเวลาในการอยู่บนหลังรถไปได้อีกนานนะครับ ก็รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินกับการขับขี่ไปได้นานขึ้นนะครับสำหรับรุ่นใหญ่นะครับ สำหรับรุ่นเล็กๆที่ชอบก็คงเป็นแนววินเทจนะครับหรือว่าเป็นแนวย้อนยุคนิดนึงชอบความสนุกสนาน แบบสไตล์คลาสสิกนะครับก็รุ่นนี้ก็จัดไปครับ เดี๋ยวเราจะลองไปลุย ทางดินดูบ้างนะครับว่าทางดินเนี่ยเขาจะเป็นยังไงสำหรับเจ้ารถตัวนี้นะแต่ผมก็เชื่อขนมกินได้แหละเพราะว่าในในลักษณะของรถ ในตระกูลของ Royal Enfield เนี่ยทุกตัวนะครับสามารถวิ่งทางแบบนี้ได้ดีนะครับ คิดว่าไม่ผิดคาดครับ ก็เป็นจริงๆอะครับ มันก็สามารถจะ วิ่งทางแบบนี้ได้อีก อีกคันหนึ่งของ Royal Enfield นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อจะตรงนี้โดยเฉพาะแต่ว่าด้วยโครงสร้างความแข็งแรงของตัวรถ แล้วก็ระบบการสะเทือนที่มาแนวแนวนี้นะครับ เขาทำมาทำมาเพื่อแบบโรงงานเดียวกันน่ะนะ ก็ชุดต่างๆก็รองรับระบบการกระแทก การสะเทือนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ดีนะตัวนี้น่าน่าตกใจนะว่าอะไรหลาย ๆ อย่าง ดีกว่ารุ่นพี่นะ ดีกว่าตัวรุ่นรุ่นพี่ๆที่ออกมาก่อนหน้านี้นะ ตัวนี้ผมว่า โอเคนะ แต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนไปในแนวใดแนวหนึ่งนะครับ ก็เป็นกลางๆนะ เขาอาจจะไม่ได้ ประกาศชัดว่าเป็น chopper หรือเป็น cruiser อะไรแบบจ๋านะ ก็สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ปกติได้ รถก็ไม่ได้มีโครงสร้างอะไรใหญ่มากมายนะครับ หรือก็ไม่ได้เป็นวินเทจซะจนไม่มีเทคโนโลยีเลยนะครับ เครื่องยนต์กลไกระบบต่างๆ ก็ถือว่าทันสมัยแล้วนะครับ แก้ไขปัญหาต่างๆ มาได้ดีนะ โดยเฉพาะชุดเกียร์นี่ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ สุดยอดครับ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างนะครับ สุดยอดนะ ช่วงการวางขาอาจจะยังมีติดติดขัดขัดรู้สึกยังไม่ชินนะครับ อย่างอื่นก็ถือว่าเป็นรถที่รองรับเนี่ยเอาหนักๆเข้ามันก็ยังไม่มีไม่คนนั่งไม่รู้สึกล้านะครับ ตอนที่ผมขี่อยู่เนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระแทกแดกดันอะไรแบบ เอาเป็นเอาตายสะโพกพังนะครับ เยี่ยมเลยครับ เจ้า Meteor คันนี้นะครับ ผมให้ร้อยนะ จริงๆจะให้ร้อยสิบก็กระไรอยู่ ด้วยความที่มันมีจุดเด่นจนมันสามารถลบจุดด้อยอะไรหลายๆที่มันไม่ดีไปออกไปได้นะครับ ถือว่าเขาทำมาได้ดีนะครับ ผมให้ร้อยเลยนะ สำหรับเจ้าคันนี้นะ ถ้าเทียบไม่ได้ไปเทียบกับยี่ห้อหรือแบรนด์อื่นนะครับ เทียบกับ รถของ Royal Enfield ด้วยกันเองนะครับ คันนี้ผมว่าผมให้เขาร้อยเลยนะ จากที่เขาเคย ผมเคยลองลองของรถ Royal Enfield มาเนี่ย รูปทรงก็ไม่ขี้เหร่นะ สวยเลยแหละนะ อาจจะ ขัดใจ วัยรุ่นนิดนึง <laughs> วัยรุ่นจะบอกว่า เอ้ยมันแก่ แต่ผมว่าก็ไม่ได้ว่า นั่นนะ มันแล้วแต่คนชอบเนาะ เด็กวัยรุ่นก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามัน อยากจะ เล่นอะไรที่เป็นวินเทจย้อนยุคแบบนี้ มันก็ได้อารมณ์จิโก้นะ ขับไปไหนก็ ต้องมีคนถามอะรถอะไรอะ เฮ้ยน้องรถอะไรอะ พี่รถอะไรพี่ เฟี้ยวอ่ะพี่ อารมณ์ประมาณนี้เลย บอกเลยว่าชอบ ดูบรรยากาศโดยรวมเนี่ยคุณผู้ชม สุดยอดนะครับปัญหาหมอกควันจังหวัดเชียงใหม่นะณวันที่แปดมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ผมนี่ตอนนี้อึดอัดมากเลยหายใจแทบไม่ออกนะครับ นะก็ตามนั้นนะผมว่ามันมา ทางสายทัวริงเนี่ยดีมากเลยนะครับ ด้วยโครงสร้างช่วงล่างแล้วก็กำลังเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ท่านั่งที่ สบายนะครับก็ ถูกใจสำหรับคนที่ ท่องเที่ยว กับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับไปไกลๆยาวๆเนี่ย แล้วที่นั่ง คน ซ้อนด้านหลังเนี่ยแม่บ้านเนี่ยขอบอกเลย สบายรับรองไม่บ่นนะครับมีเบาะอิงเบาะอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็เบาะนุ่มสำนั่งสบายนะครับ ถูกใจแน่นอนครับ วิ่งในเมืองก็ ผมว่า อัตราเร่งแล้วก็การซอกแซก ในการจราจรที่ค่อนข้าง จะแออัดเนี่ยก็ถือว่าแทรกผ่านไปได้สบายๆนะ เพราะว่ารถเขาก็ไม่ได้มี ความกว้างความยาวอะไรมากมายนะครับ รัศมีวงเลี้ยววงอะไรเขาก็ ถือว่า ผ่านได้ในตัวเมืองแบบ สบายๆครับไม่เครียดครับ ยิ่งขับก็ยิ่งสนุกนะเจ้าตัวเนี้ยน่าจะเป็นรถอีกตัวหนึ่งที่อยู่กับมันได้นานๆแบบว่า ไม่เบื่อง่ายนะครับใครที่มีรถคันนี้ไปก็ น่าจะอยู่กับเขาได้นานพอสมควรโดยไม่รู้สึกว่าเบื่อเขานะเพราะเขาก็มีอะไรให้เล่นอีกเยอะนะครับแล้วเขาก็ ตอบสนองเราได้ดีนะครับ เอาแล้วล่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ Royal Enfield นะครับ Meteor นะครับ สามห้าศูนย์ สุดยอดครับต้องขอขอบคุณนะครับสหพาณิชย์เชียงใหม่นะครับ Royal Enfield สหพาณิชย์นะครับที่เอื้อเฟื้อรถ ตัวนี้นะครับมาให้เราได้ทดสอบนะครับทดลอง เราต้องเอารถไปส่งเขาแล้วล่ะ ทุกครั้งที่ได้มาลองรถนะครับก็จะรู้สึกว่า อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของจังเลย แต่ว่าก็นะมันก็ นะ เขาให้ลองนะเขาให้ขี่ก็ถือว่าโอเคละ ถ้า มีโอกาสหรือว่าสามารถ มีจังหวะดีๆเป็นเจ้าของได้ก็อยากจะเป็นเจ้าของนะครับแต่เราก็คงไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ทุกคันที่เราไปขี่นะครับ <laughs> ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ บอกเลยให้สิบผ่านนะครับคันนี้ พบกันใหม่นะครับเมื่อมีรถที่ อยากจะนำเหนอนะนำเหนอให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ขอบคุณอีกทีครับสถาปนิก Royal Enfield นะครับเชียงใหม่นะครับ แล้วเจอกันครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ ชาวโลก